สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ปะทะ GM บอลนะครับ ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่าน GM บอลยูโรนะครับ เป็นหมากสีขาวครับ เปิดมาแบบนี้เลย โอ้โห มาแบบนี้3เบี้ยขึ้นมากินก่อนครับ นะครับ แล้วก็ดันเม็ดขึ้นไปนะครับ GM บอลยูโรนะครับ ก็เป็นเซียนหมากเหนือเมฆนะครับ 1,330 คะแนนนะครับ น่าจะเป็นม้าโยงขวาครับ จังหวะนี้ก็เซาะ เบี้ยตรงกลางก่อนครับทำให้เบี้ยของคู่ต่อสู้เป็นขั้นบันไดฟันหลอขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปทางด้านปีกขวาคุมพื้นที่ไม่ให้เม็ดขึ้นมานะครับ คู่ต่อสู้ยันเบี้ยก็เสริมม้าขึ้นไปครับ นะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนเราก็ ไหลเม็ดขึ้นไปก็สวยงามนะครับ ไหลเม็ดไปยืนแท่นครับมณโฑนั่งแท่นครับ ไปครับ ต่อไปสีขาวเดินนะครับ สีขาวจะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ พอดีมีเวลาแล้วครับนะครับ พาเจ้านายมาตีกอล์ฟนะครับ ก็ทำคลิปนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นักหมากรุกได้รับชมกันนะครับ กลัวจะเหงานะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็ยกม้าสะบัดขึ้นไปครับ จับ2ครับ ควง2เลยนะครับ เบี้ยไม่มีตัวผูกครับ คู่ต่อสู้เล่นหน้าเบี้ยมากเกินไปนะครับ ตัวใหญ่ โคน ขึ้นมา support เบี้ยไม่ทันนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามกินตัดกินฉีกนะครับ เรากินมากินกลับไม่โกงนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store ครับ โหลดฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกมาผูกเบี้ยตัวนู้นเรากินเบี้ยตัวนี้เรือกดเรากินโคน ดึงเม็ดกลับไปและดันเม็ดขึ้นไปผูกเบี้ยครับ กินรุกปักเข้าไป1ดอกบอกเพื่อนกัน นะครับ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินเราก็ไหลเม็ดขึ้นไปผูกเบี้ยครับ เรือด้านหลังเรายังไม่ขาดนะครับ เรามีม้าผูกอยู่นะครับ คู่ต่อสู้พยายามเสริมตัวหมากขึ้นมา เราก็รักษาแท่นไว้ก่อนครับนะครับ มนโทนั่งแท่นไว้ก่อนนะครับ ดันโคนขึ้นไปครับ <coughs> แท่นก็คือเบี้ยเดี่ยวนะครับถ้าเม็ดเราไปยืนก็เป็น แท่นเม็ดนะครับถ้าโคนยืนก็เป็นแท่นโคนนะครับถ้าเป็นม้าก็เป็นแท่นม้านะครับ จังหวะนี้ไหลโคนขึ้นไปนะครับฉีกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับโคนตัวล่างนะครับ เราจะขึ้นไปยืนอยู่ในตำแหน่งของโคนซ้อนกันนะครับ โคนซ้อนซ่อนรักครับซ่อนรักอีกแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามโยนตัวขึ้นมาเพื่อจะ ทำลายนะครับ จุดสูงสุดเม็ด นิ่งๆไว้ดีกว่าครับเสริมเม็ดโคนขึ้นไปดีกว่านะครับ ไม่น่าจะมีอะไรครับพยายามเอาเรือออกนะครับ แบบนี้ก็ได้จังหวะทีเดินครับนะครับแทงไล่ม้าไปหนึ่งดอกนะครับ ทำให้ม้าของคู่ต่อสู้ต้องจรรีหนีกลับอ้าว ไม่กลับครับไม่กลับก็ไม่เป็นไรครับตีตัว ไปอย่างเดียวครับไม่ตีตัวกลับนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ดุเหลือเกินนะครับ เอาเรือมากด แบบนี้ หงายก็ได้นะ ครับ เราจะได้ไม่ต้อง เป็นภาระในการผูก นะครับ ยกม้าขึ้นไปก็โอเคแต่เรือด้านหลังเราจะมีปัญหานะครับในอนาคตเดี๋ยวดูก่อนนะครับต้องแบบนี้ครับ หงายเบี้ยดีกว่าครับ อย่าเพิ่งยกครับอย่าเพิ่งยก ถ้าขึ้นขุนก่อนน่าจะยกม้าน่าจะปลอดภัยกว่าคู่ต่อสู้พยายามจะมารุมนะครับ มารุมกินนะครับ เก็บขุนครับนะครับเก็บขุนดีกว่านะครับ แต่จริงเราอยากจะยกม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับอยู่ในตำแหน่งของม้าขวามากกว่านะครับ สองจิตสองใจนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอเวลานิดนึงครับเก็บขุนดีกว่าครับนะครับ อยากจะบุกเลยนะครับแต่ว่ากลัว จะมีปัญหาในอนาคตครับเรือยังไม่ได้เชื่อมถึงกันนะครับ คู่ต่อสู้พยายามจะลุมกินครับต่อเรือซะเลยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เรือกินกินกลับครับ ถ้ากินเบี้ยเราจะนำเรือไปรุกก่อน ให้ตก8นะครับ ตก8แล้วเราจะนำเรือไป ตบกินเบี้ยทางด้านปีกขวาครับรูดสะเดานะครับคู่ต่อสู้ไม่กินแล้วก็ไม่ยอมให้เรือ ของเราลงไปนะครับ เอามากักไปแบบนี้ก็ต้องยกม้าขึ้นไปครับนะครับจับกิน2ครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อเอ้ากินเราเลย กินก็กินครับนะครับเอาเบี้ยตัวในมาแลกแล้วก็สวัสดม้าขึ้นไปยืนแท่นครับ มนโทนั่งแท่นอีกแล้วนะครับ จับโคนไว้ก่อนครับ คู่ต่อสู้ไม่กินครับถ้ากินจะโดนรุกนะครับอย่างนี้ก็โดนรุกเหมือนเดิมครับ นะครับโคนมีปัญหาแล้วนะครับ เห็นได้ว่านะครับการเสียแท่นหมากนะครับทำให้การเดินนะครับ เดินได้ลำบากนะครับ ถ้าเราได้แท่นนะครับเราจะเดินได้ง่ายกว่านะครับเห็นไหมครับ จังหวะนี้ก็โดนไล่มาครับไล่มาก็กลับครับ กลับบ้านเรานะครับ แม่เต้ารออยู่นะครับ ขึ้นขุนมาแบบนี้จะเอาม้ามาต่อปะ เอาม้ามาต่อเรา กดไหม กดก่อนหนึ่งทีครับ เพื่อจะเปิดรุกกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ พุทธังบังตานะครับ ธัมมังบังตานะครับ สังฆังบังตานะครับ คู่ต่อสู้คาถาใช้ไม่ได้ผลครับ ต้องไปฝึกตะบะใหม่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ ยังไม่ขลังครับวันนี้ครับนำคนขึ้นไปแล้วกัน บังไม่อยู่ครับคู่ต่อสู้เดินก่อนครับคาถายังไม่ทันจบนะครับ ก็ขำๆกันไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มาแบบนี้ก็ถอยโคนขึ้นมาให้กินเลยครับ ถ้ากินมาก็กินกลับกันครับ คู่ต่อสู้พยายามใช้ตัวหมากเท่าที่เหลือนะครับ ดันเบี้ยขึ้นมาลอยเบี้ยไม่มีอะไรเนาะ จังหวะนี้ก็ลุกปักเข้าไปก่อนหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ เราจะไหลโคนขึ้นไปแล้วนะครับ คุณต้องตก8ครับตก8แล้วก็ไหลโคนขึ้นไปม้ามีปัญหาครับ ม้าไม่หนีแล้วนะครับม้าไม่หนีกินเบี้ยเราก็ แบบนี้ก็ต้องเอาคืนนะครับ เรือไปลุกขุนหลบ กินม้าขุนติด ดันเบี้ยผูกนะครับไปครับ ลุกปักไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ กินครับ GM บอลท่านนี้นะครับก็สู้ใจขาดดิ้นเหมือนกันนะครับตำแหน่งนี้เอาเบี้ยผูกไปก่อนครับ คู่ต่อสู้พยายามระเบิดเบี้ยครับ กินครับ กินเข้าไปหงาย กินเข้าไปก่อน หงายหงายยกม้ากลับมาครับ เราจะไปรุกนะครับ รุกขุนใต้เรือนะครับ แล้วก็ซ้ำด้วยโคนครับจนสวยงามนะครับรูปนี้คู่ต่อสู้ไม่ยอมครับกินเบี้ยแล้วก็ม้ากินครับ เดี๋ยวเราจะสะบัดม้ากลับมานะครับ เพื่อไปยังตำแหน่งรุกนะครับ ทางฝั่งนี้ไม่ต้องสนใจแล้วครับ กินเบี้ยแล้วก็เอาม้ารุกสะบัดเข้าไปนะครับ หนุมานถวายแหวนครับปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันรุกจนสวยงามนะครับในตำแหน่งนี้ครับคู่ต่อสู้ ก็ แพ้ไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ